สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ข่าวแรกมาเริ่มต้นด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์รองกัปตันทีมของลิเวอร์พูลหลังเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธไปได้สามประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สองของฤดูกาลนะครับ โดยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นแสดงอาการเดินกระเพกจากการได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมครับ ในนัดล่าสุดนั้นลิเวอร์พูลคว้าสามคะแนนแรกประเดิมฤดูกาลใหม่ได้แล้วจากการทำสามประตูของหลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และดิเอโก โชตาอย่างไรก็ตามพวกเขาต้องเสียอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์จากใบแดงในช่วงกลางของครึ่งหลังและเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็มีอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมครับ โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์ถึงอาการบาดเจ็บของเทรนต์หลังเกมว่า เทรนต์โดนเตะในช่วงท้ายเกมและมันค่อนข้างรู้สึกเจ็บปวดสำหรับเขามันไม่ใช่อาการข้อพลิกหรือว่าอะไรแต่มันเป็นอาการเจ็บจากการโดนเตะที่ข้อเท้าและนั่นคือเหตุผลที่พวกเราตัดสินใจเปลี่ยนตัวออกและหวังว่าทุกอย่างจะโอเค เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ และจากการทำประตูของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในนัดนี้ทำให้ตัวเขานั้น ก้าวขึ้นไปติดอันดับทำเนียบผู้ทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยครับ โดยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั้นทำสถิติยิงประตูแซงสตีเวน เจอร์ราร์ดขึ้นไปอยู่ top five ของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยประตูของซาลาห์นั้นทำให้เขายิงไปได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดประตูให้กับลิเวอร์พูลและแซงหน้าสตีเวน เจอร์ราร์ดที่ทำได้หนึ่งร้อยแปดสิบหกประตูขึ้นมาอยู่เป็นอันดับที่ห้าดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสรเรียบร้อยแล้วครับ โดยสำหรับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดประตูของแข้งชาวอียิปต์นั้นเป็นการยิงประตูจากการลงสนามให้กับหงส์แดงทั้งหมดสามร้อยเจ็ดนัดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจาก อาร์ เอส โรม่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับ และบันไดขั้นต่อไปในสถิตินี้ของซาลาห์นั้นคือการทำลายสถิติของบิลลี่ ลิดเดลดาวยิงสูงสุดอันดับสี่ที่ทำเอาไว้ถึงสองร้อยยี่สิบแปดประตูขณะที่แชมป์เจ้าของสถิตินี้ยังคงเป็นเอียนรัตที่ยิงไปทั้งหมดสามร้อยสี่สิบหกประตูครับ โดยประตูของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ได้จากประตูนี้ก็เป็นจุดโทษที่ได้ในเกมเจอบอร์นมัธใช่ไหมครับ โดยล่าสุดทางด้านกุนซือของบอร์นมัธก็ได้ออกมาแสดงความรู้สึกว่า ทีมของพวกเขาไม่น่าเสียจุดโทษในจังหวะนี้ครับ อันโดนี อิลาโอลาผู้จัดการทีมของบอร์นมัธได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่พวกเขาบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งต่อสามทั้งที่ออกนำก่อนตั้งแต่นาทีที่สามจากอองตวนเซเมนโยแต่มาโดนยิงแซงสามประตูรวดทำให้เดอะเชอรี่นั้นมีหนึ่งแต้มเท่าเดิมหล่นไปอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนส่วนหงส์แดงนั้นเก็บหกคะแนนเต็มครับ โดยทางด้านของอีลาโอลาได้พูดถึงจังหวะเสียจุดโทษของบอร์นมัธซึ่งผู้ตัดสินจับฟาวล์โจรอดเวลจากการขัดขาโดมินิกโซบอสไลน์ล้มลงในกรอบเขตโทษก่อนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะตามซ้ำจุดโทษเข้าไปในนาทีที่สามสิบหกช่วยให้ลิเวอร์พูลแซงนำสองต่อหนึ่งก่อนพลิกกลับมาคว้าชัยชนะในที่สุดครับ โดยกุนซือของบอร์นมัธได้พูดถึงจุดโทษนี้ว่า ผมคิดว่าจังหวะนี้มันดูเบามากๆเมื่อผู้ตัดสินเป่านกหวีดผมไม่คิดว่า วี เอ อาร์ จะเปลี่ยนคำตัดสินแต่จังหวะนั้นมันสำคัญมากสำหรับพวกเราและจุดโทษกลายเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อเกม ส่วนจังหวะใบแดงของลิเวอร์พูลในนาทีที่ ห้าสิบแปด ซึ่งอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เปิดปุ่มใส่ไรอันคริสตี้โดยที่เจอร์เกนคล็อปออกมาบอกว่ารุนแรงเกินไปและไม่เห็นด้วยนั้นทางด้านผู้จัดการทีมของบอร์นมัธก็แสดงความคิดเห็นว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าจากที่ผมดูแล้วมันไม่เหมือนกับว่าควรจะเป็นใบแดงเลย อันโดนี อิลาโอลาผู้จัดการทีมบอร์นมัธให้สัมภาษณ์ครับ และต่อเนื่องกันในจังหวะใบแดงดังกล่าวนั้น ทางด้านของ Daily Mail สื่อชื่อดังของอังกฤษก็ได้ออกมารายงานว่า ลิเวอร์พูลนั้นเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ใบแดงของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ หลังจากที่ตัวเขาโดนใบแดงไล่ออกโดยตรงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแซงเอาชนะบอร์นมัธไปสามประตูต่อหนึ่ง จากการเปิดปุ่มใส่ไรอันคริสตี้ทำให้กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาในชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะต้องติดโทษแบนถึงสามนัด แต่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลได้ออกมาบอกว่ามันเป็นการตัดสินที่รุนแรงเกินไปและรู้สึกไม่เห็นด้วยกับการตัดสินนี้พร้อมมองว่าลูกทีมสมควรได้รับการล้างใบแดงครับ โดยทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ในจังหวะนี้ว่า มันเป็นการลงโทษที่รุนแรงจังหวะนี้มันไม่ควรเป็นใบแดงเลยมันเป็นความผิดพลาดและการลงโทษทำให้เราต้องเล่นสิบคนนานถึงสี่สิบนาทีซึ่งแน่นอนว่ามันก็มากพอแล้วเราต้องคุยกับผู้มีอำนาจ มันมีการปะทะกันก็จริงแต่มันก็มีการปะทะในเกมตลอดเวลา ผมว่าการได้ใบเหลืองมันก็เพียงพอแล้วคงไม่มีใครว่าอะไรแต่อย่างไรก็ตามคุณจะต้องดูอีกหลายครั้ง ครั้งที่แล้วผมถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันมีค่ามากพอที่จะหารือกันอีกครั้งหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราอาจจะทำ ผมถามอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์หลังเกมเขาบอกว่าเขาสัมผัสโดนคู่แข่งแต่จังหวะนั้นมันไม่น่าเป็นใบแดงเลยจริงๆถ้าหากกฎบอกว่าคุณจะต้องโดนใบแดงจากการสัมผัสโดนคู่แข่งแล้วมันก็ไม่มีช่องอื่นเลยที่ควรจะถูกเลือก เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ มาดูที่บทสัมภาษณ์ของดิเอโกโชตากองหน้าอีกหนึ่งคนที่ทำประตูได้ในนัดนี้นะครับโดยทางด้านของดิเอโกโชตาตัวรุกของลิเวอร์พูลได้ออกมากล่าวชื่นชมเพื่อนๆที่รวมพลังความสามัคคีรักษาสกอร์นำและยิงประตูได้เพิ่มทำให้ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้สามประตูต่อหนึ่งถึงแม้ว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะโดนใบแดงก็ตามครับ พวกเราหยอกล้อกันเล่นที่ม้านั่งสำรองแบบว่าพอเหลือสิบคนพวกเราเล่นได้ดีกว่าตอนมีสิบเอ็ดคนอีก ในเกมนี้ผมคิดว่าทุกคนรู้สึกจริงๆว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต้องยืนหยัดขึ้นมาต้องช่วยเหลือกันและกันต้องปิดพื้นที่ระหว่างกันนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าพวกเราทำได้ พวกเราคว้าสามคะแนนและผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คู่ควรมาก นอกจากนี้โชต้ายังได้พูดถึงเหล่านักเตะใหม่ของทีมที่มีส่วนร่วมกับเกมนี้ ผมคิดว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ลงไปยืนต่ำและพยายามช่วยพวกเราปั้นเกมขึ้นมา โซบอสไลคุณคงได้เห็นแล้วว่าเขาวิ่งทั้งเกมและไม่รู้สึกเหนื่อยเลย ผมคิดว่าสองคนนี้จะช่วยเราได้ และวาตารุเอนโดเองก็เหมือนกัน เขาลงเดบิวต์ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบาก และเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ยิ่งพวกเราได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเท่าไหร่ พวกเราก็จะทำได้ดีขึ้น ซึ่งพวกเราจะสามารถพัฒนาไปได้ตลอดทั้งฤดูกาล ดิโอโก้โชตากองหน้าของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ เมื่อพูดถึงวาตารุเอนโดแล้วลองมาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปเกี่ยวกับการเปิดตัวของแข้งเลือดซามูไรคนใหม่กันนะครับ โดยเจอร์เก้นคล็อปได้กล่าวว่าการลงสนามของวาตารุเอนโดในเกมที่ผ่านมานั้น มันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เอนโดนั้นย้ายมาร่วมทีมแบบสายฟ้าแลบในช่วงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ก่อนที่เจ้าตัวจะได้ประเดิมสนามในเกมแรกในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เจอร์เก้นคล็อปยอมรับว่าการลงสนามของเอนโดหลังจากที่ทีมเหลือผู้เล่นเพียงสิบคนนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับเจ้าตัว มันไม่ใช่แผนที่คุณวางไว้ในการเปิดตัวเขา สองวันก่อนหน้านี้สำหรับเขามันยุ่งเหยิงสุดๆ เช้านี้พวกเราได้นั่งลงและพูดคุยกัน แต่พวกเราไม่ได้พูดคุยกันว่าเราจะเล่นกันด้วยแผน สี่ สี่ หนึ่ง และผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ทุกคนรู้ดีว่าเมื่อคุณลงสนามมาเพียง ห้า นาทีในเกมแบบนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเล่นมาแล้ว สองร้อย เกม ทุกอย่างมันเป็นเรื่องใหม่หมด มิดฟิลด์ชุดนี้ไม่เคยเลยแม้แต่วินาทีเดียวที่จะเล่นร่วมกันมาก่อน มันไม่ใช่แผนที่เราวางเอาไว้ แต่พวกเราก็ผ่านมาได้ และตอนนี้เขาก็ได้ลงสนามเกมแรกให้กับทีมไปแล้ว เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเกมเปิดตัวของวาตารุเอนโดในนัดแรกนั้นฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ โดยส่วนตัวแล้วแอดมินคิดว่าเขาก็เล่นได้ดีทีเดียว ไม่โผงผางไม่เสียจังหวะอันตราย ถือว่าลงมาในสนามแล้วไม่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลผิดหวังครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ